สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วก็หลายเดือนนะ ผมถึงจะได้พรีวิว มือถือโมโตสักรุ่นหนึ่ง <laughs> เขาเรียกว่าเป็นช่องลับแล ก่อนหน้าก็เป็น Motorola One Zoom โอ้โห นานมากนะครับ แล้วก็ จริงๆได้ Motorola Razr 5G มาอีกตัวหนึ่ง แต่ขี้เกียจทำ ก็เลยผ่านไปดีกว่า คราวนี้วันนี้นะครับ ได้ตัวทีเด็ดมาเรียกว่าเป็นตัวท็อปของ CPU ในค่ายโมโตแล้วกัน เป็น Snapdragon 870 นะครับ ตัวแรกที่เปิดตัวมารุ่น Edge S เวอร์ชัน China เป็นของจีนนะครับผม ที่เปิดตัวไป ไม่นานนี้เอง ก็จับพลัดจับผลูได้เครื่องมือสองมานะครับ โอเค ไปดูกันเลยอันนี้วางประกอบไว้นิดนึง Moto G 5G Plus นะครับ เอาออกไปก่อน โอเค มาดูกันเลยนะครับ เครื่องผมอาจจะ unbox มาเรียบร้อยแล้ว เพราะมันเป็นมือสอง นี่นะครับ ก็มี manual คู่มือเข็มซิม ปึ๊บชิ้นหนึ่ง แล้วก็ manual ก็ภาษาจีน และอังกฤษ นี่ครับผม ก็มีใน unbox ทั่วโลกก็คล้ายๆกันนะครับผม ปึ๊บ ผ่านได้พวกนี้ไม่มีอะไรมากมาย หมดแล้วครับ อันนี้ถาดรองเครื่อง โอเค นิดนึงเห็นอักษรนี้ Ready for เพิ่งเปิดตัวไปวันก่อน เป็นข่าวไปวันก่อนเอง Ready for ก็คือการ มอนิเตอร์ ขึ้นไปยังจอใหญ่ จอคอม จอสมาร์ททีวีอะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็ตัวนี้รองรับด้วย Ready for เปิดตัวใน Moto Global นะครับ ในเว็บโมโตที่อเมริกา เพิ่งเปิดตัวไป Ready for ตัวนี้ หลังจาก Motorola Edge Plus อัปเดตเป็น Android 11 ใช่ พออัปเดตเป็น Android 11 ปุ๊บ โมโตที่หน้าเพจของอเมริกาก็จะขึ้นตัว Ready for ไว้แจ้งการทำงานว่ามันทำอะไรได้บ้างประมาณนี้ แต่ Edge S เนี่ยมันออกมาก่อนหน้านั้นนานนะ ไม่ใช่นานสิ พร้อมกัน คือมันมีอยู่แล้ว แต่ ยังไม่มีการพูดถึงมากนักตัว Ready for ครับผม โอเคผ่าน แล้วก็มี สาย สาย Data ยังเป็นแบบ ปกติอยู่ Type C นะครับ แล้วก็มี Turbo Power 20 วัตต์ นะครับผม แล้วก็ไม่มีอะไรนะมีกล่องเวอร์ชั่นจีนส่วนใหญ่ที่สังเกตที่ผ่านมาก็จะเป็นโทนสีขาวหมดเลย Motorola นะ ถ้าเป็นเวอร์ชั่น China นะ ก็จะเป็นสีขาวหมด แต่ถ้าเป็น global ก็จะออกสีน้ำเงินมีลายมีอะไรประมาณนี้ครับ ตัวนี้รองรับ 2 ซิมนะครับผม สเปคระบุเป็น 5G แต่ผมลอง test เมื่อวาน โดยการใส่ซิมไทยของ AIS และ True แล้วก็กดดอกจันตึ๊ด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  sharp โทรออก เพื่อเป็นการเช็คแบบรวบรัดรีบๆ แล้วก็จะมี SMS ตอบกลับมาบอกว่า AIS จะบอกว่า ไม่รองรับ 5G ส่วน True จะบอกว่าซิมนี้พร้อมใช้ 5G แต่ไม่ได้บอกสถานะเครื่องว่ารองรับไหม ผมก็จะแจ้งที่โพสต์การขายไว้ การขายมือสองรุ่นนี้นะครับ ไว้ว่า SMS ของ AIS แจ้งว่าไม่รองรับส่วนของ True ไม่ได้แจ้งอะไร ส่วนค่าย DTAC ไม่มีซิม test โอเค เรียบร้อย เบื้องต้น ก็จะมีเคสใสมาให้1ชิ้นนะครับ เคสใสธรรมดา ก็ตัวนี้ดีหน่อยนะ เคสใสรุ่นนี้ดีหน่อยนูนกล้อง ก็ ดีครับ เพราะว่าเคสรุ่นนี้ยังหายาก ขนาดเมืองจีนเองยังไม่ค่อยมีขายครับ ตัวเคสนะ มันบ่งบอกความนิยมของโมโตโรล่าในประเทศจีนได้ดี เคส ที่จีนผลิตอันดับหนึ่งของโลก ยังหาเคสยากเลยครับรุ่นนี้ โอเคนี่ครับ มันก็จะนูนกล้องหน่อยหนึ่งตรงขอบ ก็จะโอเคหน่อยหนึ่งสบายใจไป นี่ครับจะนูนกล้องหน่อยหนึ่งโอเค ตะกี้ที่ผมวางตัว Moto G 5G Plus ไว้เนี่ย ตอนเปิดคลิปมา ตัวนั้นเป็นตัวศูนย์ไทยนะครับ จะบอกว่า มันเป็นฝาแฝดกันครับ นี่ครับ เหมือนกันทุกจุด ต่างกันเฉพาะสเปค detail ของ CPU และก็ ROM นี่ครับ ปึ๊บ ตำแหน่งปุ่มกดรูซิม ตำแหน่งของอะไรนะเขาเรียก ไมค์ ด้านฝั่งบนนะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมจะเหมือนกันหมดเลย แล้วก็ด้านข้างฝั่งสแกนนิ้ว power เปิดปิดสแกนนิ้วตำแหน่งเดียวกัน ปุ่มเพิ่มลดเสียง เหมือนกันครับ ไซส์เดียวกันหมดเลย โอเค เก็บตัวนี้ไว้ก่อน ผมได้ตัวนี้มาเนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชั่นจีน ซึ่งเปิดเครื่องมาครั้งแรกจะมีให้เซตค่าภาษาอังกฤษและภาษาจีน2ภาษานะครับ ก็ตั้งค่าไปเรื่อยๆตัวนี้ผมบอกก่อนว่าจะไม่มี Google Play Store มาให้นะ แล้วก็ต้องมาลงเอง นะครับผม แต่มี GMS Google Mobile Service มาให้อย่าสับสนนะครับว่ามันไม่มี Google Play Store แล้วจะไปเหมือนหัวเว่ยที่โดนแบน GMS ไอหัวเว่ยนั่นเขาถอนรากโคนมันออกไปเลย แต่ 8S และ รวมไปถึงค่ายอื่นที่เป็นเวอร์ชั่นจีนที่ไม่มี Play Store มาให้อ่ะมันยังมีรากของ GMS อยู่ ซึ่งเรามาติดตั้งทีหลังได้ โดยผ่านไฟล์ APK นะครับผม ทีนี้นี่ ถอยกลับไปนิดนึงเบื้องต้นการเตรียมตัวนะครับที่จะใช้เครื่องรุ่นนี้ สมมุติว่าเราจะใช้มันแล้ว เตรียมตัวยังไงครับ ให้เร็วให้ไม่งง แล้วก็ให้ไม่ตกใจเรียกว่าให้ไม่ตกใจกันแล้วกัน คือหนึ่งเนี่ยก็ต้อง เตรียม นะครับ ไฟล์ APK ของ Google Play Store ใส่ในเมมหรือว่าใส่ในตัวได OTG ไว้ก่อนแต่ของผมเนี่ย ผมจะมีได OTG ติดตัว ไว้ก่อนหน้าแล้ว ผมก็จะเซฟไฟล์ไปโหลดได้ เราใช้มือถือเครื่องอื่นโหลดหรือโหลดจากแหล่งที่เป็นคอมอะไรก็ได้นะครับ โหลดมันมาเก็บไว้ ในเมมก่อน แล้วเราค่อยเสียบ ใส่ไปใน ช่อง ซิม ถ้าเป็นตัวได OTG ก็จะผมใช้เสียบก้นเลย เสียบตูดเลยนั่นแหละครับพอเสียบเสร็จเราก็เรียก File Manager ในเครื่องตัวนี้มาแล้วก็ install นะครับผม โอเค นี่ install เสร็จมันจะได้ตัวนี้มาเลย Google Play Store นี่ครับ ปุ๊บพอได้ตัวนี้มามันก็เหมือนกันได้ประตูหรือกระเป๋าโดเรมอนมานั่นแหละครับ ทีนี้มันก็ไหลมาเทมาได้หมด เราก็ไปโหลดพวก Gmail Line YouTube แอปสากลนะครับ แอปพื้นฐานที่เราใช้งานรวมถึงแอปไทยแอปอะไรได้หมด นี่ครับ ก็แอปธนาคารผมก็โหลดมานะครับผม ก็จะได้เครื่องเป็น global หรือว่าเป็นสากลเลยทีนี้ก็ใช้ปกติ นะครับผม อันนี้คือผมโหลดติดตั้งมาหมดแล้วตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อวานแล้วนะครับ ถ้าเกิดยังไม่โหลดหน้าตามันก็จะไม่มีแอปไทยพวกนี้อยู่ มันก็จะมีออกแนวแอปจีน แอป basic นี่ครับ แอปจีนที่ปนๆมาเนี่ย App Center นี่ครับไบดู แล้วอีกตัว สีชมพู แล้วก็เบราว์เซอร์ของจีนขวาสุด นะครับผม แล้วก็ Map นี่มีมากับ ROM ด้วย นั่นแหละครับ ง่ายครับไม่ยากสำหรับคนคุ้นกับ การติดตั้ง APK นะครับผม โอเค เรามาดูกันในเรื่องของสีชอบครับ มันตัวนี้เรียกว่าสี blue แล้วกัน แต่ผิวมันจะด้านๆหน่อย ไม่ค่อยเกิดลายนิ้วมือมากนะครับ มีบ้าง แต่มันไม่แวววับแบบพวก One Vision มันจะเป็นกระจกด้านแล้วกัน ผมเรียกว่ากระจกด้านนะ กระจกหรือพลาสติกเนี่ย สีอย่างนี้พลาสติกดีกว่า พลาสติกนะครับผม นั่นแหละ แต่ดูดีดูดี เลนส์ก็มีเลนส์ macro มาให้ ตัวนี้นะครับขาวๆ พอเข้าโหมด macro มันก็จะมี ไฟฉายให้เราแตะ เหมือนเวลาเรา macro ที่มืดๆน่ะ มันก็จะขึ้นเป็นวงแหวนสวยๆหน่อย โอเค นี่ผมรีวิวแบบข้ามอะไรมาเยอะเลยนะเนี่ย ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองรีวิวนะครับ ที่ต้องแนะนำสเปคก่อน หาอ่านกันได้ตาม Google นะครับ สวยครับสวย สแกนนิ้วก็ไวอยู่ครับ น่าใช้ครับ สมกับสเปคของมันนั่นแหละ Snapdragon 870 นะครับผม แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งกล้องเนี่ย มันให้เมนูมาตอนแรกผมเข้าเมนู เอ๊ะ ทำไมมันไม่เหมือนเมนูกล้องของ ไอ โมโตตัวอื่น นี่เห็นปะหน้าตาเมนู โมโตตัวอื่นที่ขาย ตัว global ขายบ้านเราหรือขายยุโรปอเมริกาก็จะหน้าตาเมนูคำสั่งกล้องจะประมาณนี้ครับ ส่วนตัวซ้ายนี่เมนูกล้องแปลกๆ ตอนแรกนะ ผมแปลกใจ พอเล่นไปสัก 5 นาที 10 นาที เอ๊ะคุ้น แล้วก็หวนให้นึกถึง Motorola Razr เลยทีนี้ที่ผ่านมาที่ได้ลองเล่นนะครับ นี่เลยหน้าตาเมนูกล้องของ Razr ก็อย่างนี้แหละครับ Razr 5G ตัวนี้จะมี High Res Ultra Res ไม่ใช่ High Res นะครับ ให้เลือกถ่ายเฉพาะเลย ถ้าจะเอาแบบเน้นๆนะครับ 64 ล้าน สเปค สุดซอย เต็มๆของเมนูของฟังก์ชันมันเลยครับ ลองแชะๆถ่ายเล่นดูก็โอเค สวยนะครับ สไตล์โมโต ไม่เฉดสี ไม่จัดจ้าน ฟิล์มนี้ผมคิดว่าใช้กันได้ครับ กับของตัว 5G Plus ตำแหน่งรูกล้องรูเลนอะไรนี่ตัวเดียวกันเป๊ะเลย เดี๋ยวก็คงลอกฟิล์มเดิมออก ฟิล์มนี้ลูกค้าเจ้าของมือแรกติดมาจากร้านเลย จะเป็นฟิล์มใสนะครับ ตัวที่ถืออยู่เนี่ยเป็นฟิล์มใส เดี๋ยวผมก็คงมีเวลาแล้วก็คงลอกออกแล้วก็ติดฟิล์มกระจกทับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ ก็เหมือนใช้ Android ทั่วๆไป มีหมด มีคอมเมนต์หรือมีอะไรลูกค้าหน้าเพจร้านมาครับ นี่เมื่อเช้าหมาดๆเลย ตื่นเช้ามา ไปนั่งเล่นลองกล้องนิดหน่อย นี่มีแฟนคลับน้องคนนี้แซวมา ป้ายยามาก รอตังพร้อมก่อนนะครับ <laughs> ไม่ได้ป้ายครับ แค่หยอดเรื่อยๆครับ <laughs> นั่นแหละครับผม โอเค คือรีวิวมันเยอะนะ ผมก็แค่เอานิดเอาหน่อย จะได้เก็บไว้เป็นสตอรี่บนช่องว่าได้ผ่านมือได้มาคุยกันนิดหน่อย บันทึกมันไว้นะครับ คือลื่นๆอ่ะ มันดีอ่ะ ง่ายๆ ดีหมด อันนี้พูดในฐานะของคน FC เลย มีความลำเอียงสุด เอียงกระเท่เล่เลย <laughs> จริงๆ สเปคค่ายอื่นมันอาจจะดีหรือว่าอะไรเยอะแยะมากมายนะ แต่พอชั่วคู่ชั่วคราวเสร็จปุ๊บมันก็นึกถึงแต่โมโตอ่ะ มันคือมันต้องมีอยู่ในมือนะ นั่นแหละครับผม โอเคครับ งั้นขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ